สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้ก็มาดูงาน
ปอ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 
งานบุญกันบ้างนะครับ
อ่า
เป็นงานพระป่าสามัคคี อันนี้ก็เป็นงานคอลัมน์นะครับนะกับตู้เบส
อ่ะ ต่อไป โอ้โหโฆษณา
เฮ้ยอันอ้อยก็เป็นหยัง
ก็เป็นของชมรม
อาทิตย์ลูกทุ่ง ทำไปหนึ่งเม็ดนะ
คนหุมเครื่อง
ครับอ่ะ
หนึ่งเม็ดไปที่สิบสี่ดี
เสียงนะครับภาคเหนือ
บีร้อยสิบสี่
โอ้สิบสี่ดีบีกับพักจิริตด้วยครับ
ร้อยสิบสี่
ดูลำโพง
อ่ะ
แต่เฉลี่ยก็ร้อยหนึ่ง
ในงานนะครับก็
ประมาณร้อยหนึ่งครับ
ส่วนมากก็จะเป็นคอลัมน์
บังเกินบังเกินบังเกิน
บ่เกินบ่เกินบ่เกินอัน
มันเป็นดีกรีเหียมันจะดีบีไปแล้ว
สำหรับงานนี้นะเน้นคอลัมน์อย่างเดียว
อันเขาอู้ถึงสิบ
นะ
สามสิบห้าดีกรี
เขาอู้ถึงสิบเมตรหรอกเขาจะ
มีวงดนตรี
ครับ
อู้ถึงหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรมันถึงดังครับ
มาด้วย
ขอบคุณจันนะครับกับอาทิตย์ลูกทุ่งครับผมจากกำบ้านโฮครับ
ก็มีหลายทีมนะครับ
ครับที่จริงเนี่ยหนึ่งเมตรมันวัดแค่หนึ่งวัตต์
เดี๋ยวนี้ลำโพง
อ๋อที่มัน
ไม่ต้องใหญ่นะครับแต่ก็ออกงานได้
ทดลองกันทางทางทางโปรแกรมมา
ครับผมแค่หนึ่งวัตต์อันนี้เฮาใส่เข้าไปถึงสี่ห้าร้อยวัตต์ผู้หลวงเพิ่ม
เห็นไหมครับตู้เล็กนิดเดียว เข้าฝ่ามือ
ครับผมเอาละครับต่อไปเป็นทีมงาน
ตู้นะครับ ลำโพงน่าจะประมาณสักหน้าหน้าหก
บ้านเพลง สองพันแปด
มาเฟียของบ้านโฮง
ครับผม
งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นี่
คนที่จะเข้าบ้านโฮง
ยี่ห้ออะคูติก
ต้อง
ต้องมา
มาขออนุญาต <laughs> ขอ อะ
ตอนนี้ก็มีการชุดเอานะครับของแต่ละ
มา
บ่ได้เปิ้นจะยับรถอย่าเปิ้นเป็นตำรวจ
ทีม
อ่า
จราจร
อันนี้ ตู้แบรนด์ของเคเรตี้
ครับผม
นะครับ หกหกไหนไหนไหนบันดังเนี่ย
ครับผมเปิดครับ
โลโลอ้าวหกนาทีครับเชิญครับ
ลองซาวนะครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา
ออเดอร์อะไรออเดอร์หก
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมา
เดินไปดูใกล้ๆนะครับ
กมาย ที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี
ก็มาดูชุดเครื่องเสียงแต่ละทีมกันนะครับ นี่ก็เป็นตู้เทอร์โบ โอ้ แอมทาร์กับยามาฮ่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นคอร์ส ดิจิตอลกันไปทั้งหมดนะครับโอ้นี่ของปีวี่นะครับ ปีวี่กับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับมาสิบ ตู้นี้คุ้นๆนะครับ ก็มาดูตู้ลำโพงกันก่อนว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง อันนี้ เอ็ม เค อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ เอ็ม เค Len ที เอช แอล Audio Technic โอ้โห คอลัมน์นี่จะประมาณหน้าสี่มั้งครับนะ อ่า นี่ลวดลายสวย
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
เป็นตู้กลางแหลมทรงกระบอกนะครับ
ลงบางพลัด
มี
จากบางรักส่งเธอหลัดหลัด
นี่
เธอลงบางพลัดแล้วลืม
มาจากปายนะครับ ปายมิวสิกปายจังหวัดเชียงใหม่
กระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงินร้อย
แค่นี้ก็ออกงานได้แล้วนะครับ
บาทตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา
อีกชุดนะครับเอที เอส มีตู้เล็กอีก
บัตร
อ๋อสวยนะครับ
ประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรอง
ไปงานแต่ละทีไม่ต้องยกอะไรไปมาก
ชื่อสักน้องสมปอง
แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ
ปรีดา
แอล ดี System
และมีจดหมาย
โอ้โห ตู้นี้สวยครับ
ชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าจิ้งโชคเปียกชื้น
เหมือนตู้แขวนเลยเนี่ย ไม่ใหญ่นะครับ เล็กนิดเดียว
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
โอ้โห
ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยขวัญ
อันนี้ก็ทีเอส แอล นะครับ
เพื่อเอากระเป๋า มาคืนสมปอง
ตู้เบสเป็นหน้าเปิด
สมปองเอ้ย ลืมกระเป๋า
Z แซด เอส เนี่ย แซด เอส แซด Sound ตู้นี้เมื่อกี้เราดูแล้ว
โอ้นี้นะครับกำลังย้อมสีมานะครับ
ไปโดนเขาหลอก น้อง
อาร์ฟิก
โอน
แหลม
แฟน ทุกงานนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติครับที่มาพอ คนสร้างคนผม
ไปโดนเขาหลอกซ้ำ
เดี๋ยวต้องลองมาฟังตู้เล็กๆแบบนี้นะครับ
ยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะ
น่าจะมีลูกเดียว น่าจะมีดอกเดียว
แล้วผลการแสดงด้านอยู่ที่ด้านหน้าเวทีครับ
ครับ
บอกแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ผลการแสดงอยู่ที่คนจ้างครับ
ชุดนี้ใช้กับ
ครับ
วงดนตรี
ผลงานการแสดงอยู่ที่คน
ถ้าเปิดผลจ้างนี่ตึ้งไม่ได้แสดงที่ไหนครับ เอาละครับ ดี บี ว่าได้ครับท่าน
อันอันนี้ยังสู้พ่อหลวงมาได้นะพ่อหลวงออดนะ
ครับ
อันนั้นนี่เจ้าถิ่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดูไกลๆนะครับ
เมืองปลายพ่อหลวงออดได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้แค่แปดสิบนะ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป มาดู
ครับผม
เออ
ตู้อะไรที่มันแปลกๆบ้างนะครับ
ก็ประเด็นนี้
แม่เสลียงป่าสุพจน์
พูดพูดนะพูด ประเด็นนี้ ผมพูดแล้วนะธุรกิจธุรกิจในเมืองปายนี่ผู้หลวงเอาหมดตั้งแต่โต๊ะจีนไม่ได้เปิดอู่ซ่อมรถเลยนะ เกินไป
อ่ะ
โอ้สุดยอด
โอเคครับ
อันนี้ตู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานบ้านเพลงครับตะกี้เรียบร้อยไปแล้ว
เทอร์โบซี
เรียบร้อยแล้วกัน
กับฮะใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว ทำบุญล่ะ
ใส่ไปแล้ว
ทำบุญกับครูแจมไป
ป่าบ้าน
โอ้ตู้นี้เหมือนตู้บอส
เรียบร้อย อนุโมทนาสาธุ
อ่าแล้วก็
เลยนะครับ
บุญครับ
บ้านเพลงก็มอบไม้นี่สองตัวเอาไว้
เป็น
สองตัว
ประมูล
ตู้ซับ
แล้วก็มีไม้ของแท้แห่งตัว
นะครับตอน ครับไม้ เจ บี แอล อีกชุดหนึ่ง
เจบีแอลชุดหนึ่งครับ
เสียง น่าจะหวานเกินนะครับ
วันนี้จะประมูลกันครับ
มดขึ้นเลยตอนนี้
แน่นะค่ะประมูลค่ะ
ประมูลจริง
พี ที Sound
แต่ห้ามเปิดด้วยนะ
Service
ๆอ่า
ห้ามเปิดเตือ
รอรู้นะ
เออห้ามเปิดเตือ
มาบอกราคาแท้เลย
มี Facebook เรียบร้อย
เออห้ามบอกเลยอ่ะห้ามห้ามเปิด
สวยครับ
ครับต่อไปนะครับขอบคุณนะครับอ่าสองสหายนะครับนะ
หน้าอะไรไม่รู้เล็กมาก
นะครับอ่าดับอาจแล้วก็
หน้าสี่มัน
เฮ้ยอย่าไปบอกมันกันอย่าไปบอกมันกันเออเดี๋ยวเพื่อนจะบอกประมูล
จะลงได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ
ต่อไปครับ อันนี้มีสามชุดแต่ว่าเพื่อนจะเอาชุดแรกก่อน
นี่ก็ เป็นตู้ที่เคยเห็นกันมานานแล้วนะครับ
อ่ะ เอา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 
ลำโพงหงายขึ้น
เอาต่อไปทีมยังทีมงานนะครับ
ตู้ลำโพงก็เป็นแบบบ้านๆทำเอง
อาร์ต อาร์ตมิวสิก เออไม่ใช่กับอาร์ตซาวอ่ะเอออาร์ตซาวมันอะไรเลย นะ
นี่เป็นตู้ พี วี นะครับ ตู้ บี วี
อาร์ตมิวสิกนะครับทีมงานหนึ่งนะครับอ่า ตอนนี้อาร์ตใจผลิตภัณฑ์ของ
เหมือนเหมือนที่ผมใช้นะ
อ่า Acoustic Audio อยู่นะครับโดยพี่ตู่นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้จากคนที่ใช้งานจริง
นี่
เอาไปหาเงินจริงๆ นะแล้วก็ นี่คือเอามานำเสนอในรูปแบบหลายๆรูปแบบทั้งนมสด
ตู้ชุดสุดท้ายทีมสุดท้ายทีมนี้
ครับทั้งนมสดแล้วก็ เปิดเพลง ครับนะเราจะได้ดูกันวันนี้นี่คืองานหน้างานของจริงแล้วก็คนก็นั่งฟังอยู่ประมาณนี้นะครับมาฟังนะครับว่า
ข้างในไม่รู้ว่าจะเป็นสูตรอะไรนะครับน่าจะเป็นเทอร์โบ ลำโพง
อาจจะเป็นเช่นไรส่วนค่าเออให้ผมโอ้โห
หน้าหก
หลายแสน
เอาละเดี๋ยวไปดูเขาชุดเอากันนะครับไล่ดูแต่ละทีม
สีน้ำสีน้ำตรงนี้ ครับ โอ้มาเอาสล้อผมแล้วเราสีสดให้ฟังนะ นี่บอกบอกไอ้เอาสล้อมา
เดี๋ยวจะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ
อันนี้นี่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 
คนจะมาชมเยอะเลย
ไม่หอนนะครับไม่หอนนะครับไม่หอนไม่ไม่หอน
ตอนนี้ก็ เหมือนการปรับจูนการเทสไปในตัวครับช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะมี ชาวบ้านนะครับมาร่วมแห่ เครื่องไทยทาน ก็มาชมเครื่องปรุงกันครับ อ๋อมิกดิจิตอลทั้งนั้นนะครับตอนนี้ มีการวัดเดซิเบลด้วยนะ นี่นะครับ อ่ะดูด้านหลังแล้วเนาะ
เซ็กซี่เออไม่ใช่โคซี่ อันตัวนี้ครับตัวกลางๆตัวกลางครับ ตัวกลาง
กลางอยู่ ไปกลางนะครับ
อันนี้ใบกลางที่ใช้งานจริง
ครับไปกลางเนาะ
ครับ
ใหญ่มากน้อยหนึ่ง
เบียร์ต้องมา เย็นๆเถอะเอาเถอะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ
สบายนะครับใครว่างครับขอเย็นๆนะใส่แก้วเยตีมาสักสองแก้ว
เสียงชัดดีเหมือนกันนะ
ต้องเอาหนังสือยี่ห้อสามชั้นนู่น เอาเปล่าหน้าดื่มมาเรียบร้อย
เสียงกลางชัดเหมือนตู้ใหญ่เลยนะ โอ้โห
อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ครับอ่าตัวใหญ่ฝั่งนอกนะครับอันนี้รุ่นอย่างก็วีว่า ฮะ แอล ห้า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 
มัน
แอล ห้า
จะว่าไปแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ เอาเอายังคือยัง ไฟดับครับไฟลงคันอ้าว บ่ใจอันนี้ฟังเพลง สีเหลืองนะครับสีเหลือง แม่เหล็กอย่างสวยงาม
อ่านี่ก็ทาดา กับคอร์สดิจิตอล
ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มาติดตาม ฮับชมที่ทำบุญแล้ว
อ่าก็มี service หน้างานนะครับ
เป็นยังครับจะปักเตื้อร้อยจะมาสองรอบก็หรอ
ดู นะว่า
แน่ก็เป็นอย่างนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของงานบุญงานกุศล
แต่ละสูตรเป็นยังไงนะครับ
ท่าน ตามจิตศรัทธานะครับวันนี้มามีค่าลงทะเบียนอย่างที่บอกไว้ทางคณะกรรมการบอกว่าไม่เก็บค่าลงทะเบียนแต่
โอ้โห สายมาตีคอนะ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอบคุณครับทีมงานอัด
โอ้ไม่ใช่สายปลั๊ก
หนึ่งนะครับ
ขนาดนี้นะครับสายปลั๊ก ระดับไฮเอ็น
Test test หนึ่งสองสามสี่
นี่ built-in นะครับ มีแอมในตัว ยี่ห้อนี้เลยฮะ ที เค หรือว่า เอฟ เค ไม่รู้นะครับ
มันผมจะอู้ห้านาที ทำไม่นะจำเวลาเดี๋ยวพูดว่าผมขี้โกง ครับ ฮะ โอ้ไปก่อนนะครับอ่าของผมเป็นระบบอนาล็อก มีก็ mix อย่างเดียวเพราะผมจะเล่น multitrack นะครับ ที่เหลือก็เป็นอนาล็อก คอร์ดเก่าๆอัน อี คิว เก่าๆนะครับ มีไมค์อย่างเดียว เจ้าตัวมัน ครับตัวนี้เป็นโอเคครับบนหรือยัง ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Kiriti ที่ออกมาประมาณสองปีละช่วงโควิดนะครับ เป็นดอก สามจุดห้า นิ้วนะครับ มีทั้งหมด สี่ ดอกครับผม แล้วก็มี super high อยู่ครับ ตัวนี้ก็กำลังกำลังวัตต์แค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เองครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ตู้เบสนี่ก็ อันผมกับแปลงคนเดียวนะครับโดยแล้วก็ดอกดอกดอกนี่ไปซื้อที่ไอ้ท็อป เจ็ดละปัน
ต้องต้องมีควันนะ
ผมนี่ตวบซาวสาขาสอง
ของจริงต้องมีควัน
อ่าตวบซาวสาขาแรกนี่มีควันละอ่า โอเคครับฟังนะครับเนาะ
ตู้สีน้ำตาลนะครับ
เรื่องเมื่อหกสิบปีมาแล้ว เจ้าน้อยสุขเกษมอายุได้สิบห้าปี เจ้าป่อก็ส่งไปเฮียนหนังสือที่เมืองมะละแมงปูน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟัง
เลยกลายเป็นเรื่องของกรรมของเวรเขา
มาเมียเป็นสาวเมกาคนพม่าเมืองมะละแมง งามล้ำเหมือนเดือนส่องแสงคนมาแย่งลงฮักสาว มาเมียบ่ยอมฮักไผมอบใจให้หนุ่มเจือเจ้า เป็นลูกอุปราชเท้าเจียงใหม่ แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึก
I promise a dream in silver and gold. We go on a moonlight
โอ้ซิงค์ทองแดงนะครับ
and you pull me close.
ดูด้านหลังเหมือนบอเทคนะ
You speak and then you disappear.
ฮะ เดี๋ยวดูด้านหน้านะ
And when I'm all alone,
อ้าววอเทควอเทค
work up in tears, you're by my side, bring on the rain,
คอร์ส
and I'm around.
คอร์สดิจิตอลเจเล่นะครับ
We don't know
มิกดิจิตอล อ่ากันกันไฟดูด
on
สิบห้านิ้วเนี่ย มวลรวมมวลรวม
ฮะ ครับ
อ่าพ่อปลาครับพ่อปลาเออ
ผ้าป่าต้นนี่มาแล้ว
ต้นมาแล้ว
นะครับผม
มาละห้าบาทคุณรวมห้าบาทโอ้โห
อ่ะ วันนี้พี่น้องเครื่องเสียงเฮานะครับมาร่วมกันที่นี่เชิญชวนพี่น้องเครื่องเสียงเชิญชวนหมู่ที่ชอบเครื่องเสียงเพราะว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าจองก็ดีเพื่อก็จะได้มาค่อนกันที่นี่
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดี
ครับ
วันนี้ก็แดดฮ้อนเป็นพิเศษ
เออแดดดีกว่าฝน
แต่ว่านี่โหมจัดดี
แดดดีกว่าฝนเจอนะ
ดีกว่าฝนวันนี้
กูปีเขาโดนฝน
ครับผมเปียงแข้งวะ
อ่ะ
วันนี้นะครับข้าวน้ำข้าวตอนพี่น้องครับก็ไม่ต้องหาซื้อทางนอกแล้วเพราะว่าโรงเรียนเรามีบริการร้านอาหารการกุศล
สรุป ครับ ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปซื้อกับข้าวก๋วยเตี๋ยวสาบาทเนี่ย
ครับ
เอาจะเข้าโรงเรียนหมดทุกบาท
ทุกสตางค์
นะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้น
ครับ
ลูกชิ้น
ครับ
ของหวาน
ครับ